สวัสดีครับ สวัสดีนะนะนักตกปลาทุกท่านพบกับผมน้าหนุ่ม fisherman นี้ได้รอกตัวใหม่มา
วัน
มันก็คือรอก Cat X นั่นเองรอกหยดน้ำที่มีอัตราทด
เป็น
เจ็ดจุดสาม ต่อหนึ่งรอบ ลูกปืน หกบวกหนึ่งกำลังเบรก
กำ
แปดจุดห้า กิโลกรัมพร้อมเสียงปลาลากมาให้อีกด้วย ระบบหน่วงเป็นระบบแม่เหล็กปรับหน่วงได้ถึง สิบแปด ระดับ มีแม่เหล็กถึง เก้า เม็ดสุดยอดไปเลยฝาหน่วงเป็นสปริงไม่มีหล่นแน่นอนน็อตมือจับคาร์บอน แขนแต่งน็อตแต่งตาเด็กที่ปรับเบรกมีเสียงแถม spool สองตัว คือ spool ตื้นและ spool ลึกคุ้มสุดๆ วัดปลาใหญ่สบายๆไปเลย ราคาเพียง หนึ่งพันสองร้อย กว่าบาทเท่านั้น แต่วันนี้กดสั่งในตะกร้าเอาไปเลย แปดร้อย กว่าบาทเท่านั้น ใครที่กดสั่งขอให้ตกปลามันๆนะครับ